บทที่หนึ่งร้อยสี่ ภูทะเลทราย ภูทะเลทราย ลั่วอูนึกถึงความทรงจำเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณทั้งหมดที่เขารู้จักในเขตหวงชาและในที่สุดก็จบลงที่ขมวดคิ้วออกมา ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีสัตว์วิญญาณแบบนั้นที่นี่มาก่อนเลยนะ แน่นอนว่าเจ้าต้องไม่เคยได้ยินมาก่อนอยู่แล้วก็ข้ารู้เกี่ยวกับมันจากนักผจญภัยผู้มากประสบการณ์และค้นคว้าหนังสือโบราณมาจำนวนมาก เพื่อยืนยันการมีอยู่ของภูตทะเลทราย ซึ่งอาศัยอยู่ในส่วนลึกของป่าหงชาชูจงฉวนกล่าว ส่วนลึกของป่าหงชา ลั่วอูประหลาดใจเล็กน้อย ตอนนี้หากผู้คนกล่าวถึงพื้นที่เขตป่าหงชาพวกเขาหมายถึงขอบเขตพื้นที่ทะเลทราย ในบรรดาเมืองหงชาทั้ง ยี่สิบสาม เมืองมีเพียงเมืองนี้ที่สร้างขึ้นในพื้นที่ชายขอบของทะเลทราย อย่างไรก็ตามป่าหงชาหรือป่าทรายเหลืองนั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่ง ทุกคนทราบกันดีว่าป่าหงชาเดิมที่คือป่าเทียนวูซึ่งมีพื้นที่ถึงหนึ่งในห้าของทั่วทั้งทวีปสัตว์วิญญาณนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่อย่างกลมกลืนที่นั่นน่าเสียดายที่ภัยพิบัติได้ทำลายระบบนิเวศนี้และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทะเลทราย ปีศาจยาหลงที่จับโดยทีมคมมีดเองก็เป็นสัตว์วิญญาณที่อาศัยอยู่ในส่วนนอกสุดของป่าหงชาบางคนเคยเห็นสัตว์วิญญาณระดับทองอยู่ในส่วนด้านนอกบ้างเป็นบางครั้ง จากข้อมูลเหล่านี้สามารถคาดการณ์ได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวอาศัยอยู่ส่วนลึกของป่าหงชาอย่างแน่นอน ถ้าต้องการเจ้าสัตว์วิญญาณตัวที่สองแล้ว ทำไมมันถึงต้องเป็นภูตทะเลทรายด้วยล่ะลั่วอูไม่เข้าใจในส่วนลึกของป่าหงชานั้นแม้แต่ทีมล่าสัตว์ที่มีประสบการณ์มากที่สุดก็ยังไม่กล้าเข้าไปอย่างมากพวกเขาก็แค่เดินล่าในส่วนรอบนอก ชูจงฉวนดูจริงจังอย่างที่ข้าเคยบอกเจ้า ข้าสนใจแค่สัตว์วิญญาณที่มีรูปแบบมนุษย์เท่านั้น ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าคือการได้เข้าไปในดินแดนลึกลับโบราณแห่งเซียนและค้นหาสัตว์วิญญาณในตำนานเชียนจี ลั่วอูพูดไม่ออก สัตว์วิญญาณที่มีรูปร่างแบบมนุษย์นั้นหายากมากและส่วนใหญ่อยู่ในประเภทของภูตและวิญญาณ แม้แต่ในบรรดาภูตและวิญญาณที่มีรูปร่างการที่มันจะมีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะหากันได้ง่ายๆภูตทะเลทรายนี้เป็นสัตว์วิญญาณรูปร่างแบบมนุษย์ใช่หรือเปล่าแม้ว่าเจ้าจะใช้คำเรียกว่าภูตแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีรูปร่างแบบมนุษย์นะลั่วอูกล่าว ภูตไฟส่วนมากก็มีรูปร่างเป็นเปลวไฟ ภูตตรวจจันเองก็เป็นสัตว์ร้ายที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ภูตน้ำเองแม้จะมีความโน้มเอียงไปทางร่างมนุษย์แต่น่าเสียดายที่หางปลาของมันไม่สอดคล้องกับรสนิยมทางสุนทรียภาพของชูจงฉวน ชูจงฉวนรู้สึกตื่นเต้นแน่นอนข้าแน่ใจแล้วว่ามันมีรูปร่างแบบมนุษย์ข้าสืบข้อมูลมันมาเป็นเวลานานแล้ว ถึงได้เลือกภูตทะเลทรายยังไงล่ะ เขาเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการที่ว่าทุกการเลือกนั้นมีความสำคัญ ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับการเลือกสัตว์วิญญาณที่จะมาทำพันธสัญญาด้วย ซึ่งด้วยนิสัยแปลกๆของเขาแล้ว จึงมีสัตว์วิญญาณให้เลือกได้น้อยมาก โดยภูตทะเลทรายคือสัตว์วิญญาณที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่สุดที่จะกลายเป็นสัตว์วิญญาณตัวที่สองของเขา ภูตทะเลทราย มันยากที่จะตัดสินว่าเป็นภูตหรือสัตว์อสูร ว่ากันว่ามันมีรูปร่างที่แตกต่างจากของมนุษย์เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างยิ่ง ที่จะแสดงให้ผู้คนเห็นในรูปร่างของมนุษย์ผู้หญิง โดยมีต้นกระบองเพชรใบยักย้ายงอกใต้เท้าเหมือนดอกบัวล้อมรอบตัวอยู่ ยิ่งกว่านั้นภูตทะเลทรายนั่นไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่มีพลังในการต่อสู้ตามพลังต่อสู้ของมันค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณระดับทอง เป็นเพราะข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะหนีออกมาจากส่วนลึกของป่าหวงชาได้ในขากลับ ดังนั้นข้าจึงไม่ได้เดินทางไปที่นั่นจนตอนนี้ข้าเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินมิติสิบแล้ว ชูจงฉวนกล่าวอย่างเคร่งขรึม ตอนหนึ่งระดับวิญญาณจะสามารถทำพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเขาไม่ได้ทำพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณก่อนเลื่อนขั้นฉูจงฉวน จะมีสัตว์วิญญาณน้อยกว่าคนอื่นตลอดไป สิ่งนี้มีผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพในการต่อสู้ ลั่วอูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง งั้นตกลงข้าจะไปกับเจ้า มันบังเอิญพอดีกับช่วงนี้ที่ข้าเพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินด้วย ข้าเองก็ควรจะเริ่มตามหาสัตว์วิญญาณตัวที่สองได้แล้วเช่นกัน สัตว์วิญญาณทุกตัวนั้นมีความสำคัญมาก ลั่วอูต้องการสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งพอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสัตว์วิญญาณ ในส่วนลึกของป่าหวงชานั้น ต้องแข็งแกร่งกว่าสัตว์วิญญาณที่อยู่ในพื้นที่ชายขอบมาก ไม่ไม่ไม่ มันอันตรายเกินไป ชูจงฉวนส่ายหัว ลั่วอูถอนหายใจดัง แล้วเจ้าคิดว่าการเข้าไปคนเดียวมันไม่อันตรายหรือไงแน่นอนข้าจะเตรียมตัวให้พร้อม แต่ไม่ที่นี่คือถิ่นของข้า เจ้าต้องฟังข้า ลั่วอูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง กลับมาที่ศาลาไปอยู่ ลั่วอูออกคำสั่งให้ลงใบติดประกาศหาผู้นำทางที่เคยไปยังส่วนลึกของป่าหวงชา ข่าวการรับสมัครได้รับการเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว โดยมีเงื่อนไขที่หลากหลายและน่าตื่นเต้น เพียงไม่ถึงครึ่งวันก็มีคนมาสมัครมากมาย พวกเขาส่วนใหญ่ไม่ได้เจอกับลั่วอู ดังนั้นพวกเขาจึงถูกหลิวหูไล่ออกจากศาลาไปอยู่ไป ส่วนใหญ่นั้นเป็นพวกขี้โกงและมิจฉาชีพ นอกจากนี้ยังมีคนบางส่วนที่เคยไปมาแค่ในส่วนวงรอบป่าซะส่วนใหญ่ แต่กล้าพูดว่าพวกเขาเคยไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าหวงชาได้อย่างไร้ยางอาย เวลาล่วงเลยผ่านไปถึงตอนเย็นก็มีชายชราผมสีเทาเดินเข้ามาในศาลาไปอยู่ ข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้ากำลังตามหาคนนำทางอยู่ใช่ไหม สายตาของชายชรานั้นดูลุ่มลึกแม้จะแก่แต่ก็อธิบายไม่ได้ เหมือนเขามีบรรยากาศแบบหนึ่งที่เป็นดั่งความไม่ย่อท้อ เมื่อหลิวหูมองไปที่ชายชราเขาก็รู้สึกว่าชายแก่คนนี้แตกต่างออกไปเขามีบรรยากาศที่เฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ใกล้ความตายเท่านั้นถึงจะมีได้ ขอเวลาสักครู่ขอรับท่านหลิวหูรีบเดินไปเชิญลั่วอู ลั่วอูและฉูจงฉวนรีบเดินออกมาทันที นามสกุลของชายชราคือเย่เมื่อสามสิบปีก่อนเขาเคยเป็นหัวหน้าทีมล่าสัตว์ กลุ่มพี่น้องของพวกเขาเคยบุกเข้าไปในส่วนลึกของป่าหงชาและจับแพะกระดูกที่เป็นสัตว์วิญญาณระดับทองได้มาสองตัว น่าเสียดายที่เพื่อแพะกระดูกทั้งสองทีมของเขาได้สูญเสียเงินไปมากจนในที่สุดเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเลิกราไปและขายสัตว์วิญญาณเพื่อแบ่งเงินกันแพะกระดูกมันเป็นสัตว์วิญญาณที่ประหลาด ลักษณะของพวกมันคือโครงกระดูกแพะที่ไม่มีเลือดเนื้ออาศัยอยู่ใต้พื้นดินในส่วนลึกของป่าหงชา เหตุผลที่เย่เต็มใจสมัครเป็นผู้นำทางนั้นง่ายมากไม่ใช่เพื่อเงินเขาแค่อยากได้ความรู้สึกและแรงผลักดันในวัยเยาว์กลับคืนมา มันไม่สำคัญว่าเจ้าจะตายในส่วนลึกของป่าหงชา สำหรับนักล่าทะเลทรายตัวจริงการตายในผืนทรายสีเหลืองทอดยาวเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุด ในที่สุดก็พบผู้นำทางตัวจริงสำเร็จ นายน้อยคนในทีมคุ้มกันศาลา พบว่าคนของพรรคหงชามาเดินวนเวียนอยู่รอบๆศาลาของเราอยู่ตลอดเวลาเลยหลิวหูกล่าวด้วยเสียงต่ำลั่วอูขมวดคิ้วเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ศาลาป่าอยู่และหอคอยหงชาค่อนข้างจะกลมกลืนกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาเพื่อตามหาตัวท่านฉูหลิวหูกล่าว ทันใดนั้นลั่วอูก็นึกขึ้นได้ มันก็สมควรอยู่ หลินตานั้นเป็นสมาชิกของพรรคหงชา ดังนั้นการที่นางถูกสังหารเป็นธรรมดาที่พรรคหงชาจะไม่ปล่อยไปง่ายๆพวกเขาคงจะส่งคนมาเพื่อสอบถามฉูจงฉวน ลั่วอูพาฉูจงฉวนไปที่ประตูศาลาไปอยู่ สวัสดีผู้คนจากพรรคหงชาลั่วอูร้องเสียงใส พวกเจ้าอย่ามาทำเป็นว่าเดินผ่านไปมาแถวนี้สิ ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็อย่ามาส่อเสียดข้าจะบอกให้ตรงๆชายคนนี้เป็นนายน้อยคนโตของตระกูลฉู ในมณฑลหนานจุนพวกเจ้าหาเรื่องเขาไม่ได้หรอกหน้าออกไปจากที่นี่ซัก แล้วอย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าที่ประตูศาลาไปอยู่อีก เหล่าผู้คนที่ได้ยินยังคงงุนงงแปลกใจอยู่ เพราะพอฟังจากน้ำเสียงนี้แล้วดูเหมือนที่เขาพูดจะไม่ใช่คำขู่ที่ดีเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นเขากับข้ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเจ้ารีบกลับไปเตือนเจ้านายของตัวเองซะว่าอย่าได้มาหาเรื่องกับศาลาไปอยู่อีก ไม่งั้นพวกเจ้าจะต้องตกที่นั่งลำบากแน่ลั่วอูขู่อีกครั้ง ชูจงฉวนพูดไม่ออกเจ้าใช้ข้าเป็นข้ออ้างเลยนะช่างเจ้าเล่ห์จริงๆเฮ้ไม่ต้องการคิดมากไปหน้าลั่วอูหัวเราะ ผู้สอดแนมของทีมหวงชาทั้งหมดถอยกลับในทันที จากนั้นพวกเขาก็ไม่มาปรากฏตัวอีกเลยบางทีเขาอาจยืนยันตัวตนของฉูจงฉวนได้แล้ว ฉูจงฉวนนั้นไม่เหมือนกับโลอูเขาเป็นนายน้อยคนโตของตระกูลฉูเป็นอัจฉริยะที่สำคัญที่สุดของตระกูลฉูหากมีอะไรเกิดขึ้นกับฉูจงฉวนตระกูลฉูจะต้องบันดาลโทสะอย่างแน่นอน พรรคหงชาไม่สามารถเสี่ยงทำให้ตระกูลฉูโกรธได้ บทที่หนึ่งร้อยห้า ลี่หยินผู้ทรงพลัง หากต้องการไปยังส่วนลึกของป่าหวงชาแค่การมีผู้นำทางนั้นมันยังไม่เพียงพอ ในฐานะที่เป็นกองกำลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของศาลาป่าอยู่หลิวหูเองก็มีหน้าต้องเข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้ด้วย เขาเองก็หวังว่าจะได้รับประสบ การณ์ความรู้ในการเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของป่าหวงชา นอกจากนี้หลิวหูยังนำนักรบที่มีประสบการณ์ห้าคนในทีมคมมีดผู้สมัครใจจะติดตามไปด้วยกัน ขณะนั้นหลี่หยินก็เดินออกมาจากห้องและนางดีใจมากที่ได้พบกับลั่วอู นายน้อยท่านกลับมาแล้วสินะเจ้าคะ ใช่แล้วล่ะลั่วอูกล่าว อย่างไรก็ตามเมื่อหลี่หยินได้ยินว่าลั่วอูกำลังจะเดินทางไปยังส่วนลึกในป่าหวงชานางก็กังวลมาก นายน้อยข้าจะไปกับท่านด้วย ไร้สาระน่า เจ้าจะไปทำอะไรลั่วอูขมวดคิ้วและน้ำเสียงของเขาเบาลงการเดินทางครั้งนี้มันอันตรายมาก เจ้าควรจะอยู่รอข้ากลับมาที่ศาลาป่าอยู่ดีกว่า นายน้อย ตอนนี้ข้าหลี่หยินมีพลังมากกว่าแต่ก่อนมากนะเจ้ากัก พูดจบมือของหลี่หยินมีสัมผัสของพลังวิญญาณอันควบแน่นค่อยๆเพิ่มขึ้น ดวงตาของลั่วอูเบิกกว้างนี่มันพลังวิญญาณ พลังวิญญาณถูกปลดปล่อยออกมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงิน ชูจงฉวนก็ตกใจจนพูดไม่ออกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาไม่ได้พบคนเหล่านี้มาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือน ลั่วอูก็ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงิน ส่วนสาวใช้ของลั่วอูก็กลายมาเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินด้วยเช่นกันเขายังจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนสาวใช้ตัวน้อยคนนี้ยังต่ำกว่าลั่วอูสองก้าวด้วยซ้ำ พระเจ้านี่มันมีความเร็วในการฝึกฝนแบบไหนกัน หลิวหูกล่าวอย่างด้านชานายน้อยตั้งแต่ที่ท่านกลับมาครั้งที่แล้วหลี่หยินก็ได้ขังตัวเองอยู่ในห้องฝึกซ้อมทั้งกลางวันและกลางคืน หลิวหูชื่นชมในตัวสาวน้อยหลี่หยินจริงๆเป็นเวลาสามเดือนนอกจากการ กินและการฝึกซ้อมแล้วมันช่างน่าเบื่อถึงขีดสุดจริงๆนางออกมานานๆทีเพื่อดูว่าลั่วอูกลับมาหรือยัง ลั่วอูนั้นประหลาดใจมาก เขาได้รับการฝึกฝนในมิติของไหปีศาจที่ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณแต่ยังมีอัตราการไหลของเวลาที่แตกต่างกันกับโลกภายนอกแต่หลี่หยินกลับฝึกแบบไม่มีเงื่อนไขเหล่านั้นโดยผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันหลี่หยินฝึกได้รวดเร็วมาก ตอนนี้เขาจึงสามารถสรุปได้สองอย่าง ก่อนอื่นเลยคุณสมบัติดั้งเดิมของหลี่หยินนั้นยอดเยี่ยมมากแน่นอน ประการที่สองคือหลี่หยินจะต้องทุ่มเทให้กับการฝึกฝนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามากเกินจะนึกซึ่งเป็นอะไรที่พูดได้ง่ายๆแต่ลงมือทำนั้นยากหลี่หยินยิ้มอย่างเขินอายแก้มแดงรับพร้อมกระซิบข้าเพียงแค่อยากเป็นกำลังให้กับนายน้อยเจ้าคะ ครั้งก่อนที่ลั่วอูกลับมาและถูกลอบสังหารโชคดีที่มันไม่สำเร็จเพราะศัตรูถูกขัดขวางโดยไร้หน้าเสียก่อน หลี่หยินรู้สึกเป็นห่วงมาก ถ้ามันเกิดขึ้นอีกล่ะ ด้วยเหตุนี้หลี่หยินจึงพยายามฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่ง นั่นก็ยังไม่พออยู่ดี ลั่วอูหายใจเข้าลึกๆ มันอันตรายเกินไป พลังของเจ้ายังน้อยไปและประสิทธิภาพในการต่อสู้ก็ยังอ่อนแอเกินไป ความแข็งแกร่งของผู้ใช้พลังวิญญาณส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตัวสัตว์วิญญาณ แมวผีซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณของหลี่หยินแม้ว่ามันจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ยังอยู่ในวัยเด็กมันจึงมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับทองแดงมิติเจ็ดเท่านั้น ดังนั้นความแข็งแรงโดยรวมของหลี่หยินนั้นยังคงอ่อนแอเกินไป หลี่หยินเบ้ปาก ตอนนี้ข้าไม่ได้มีแค่เสี่ยวหลวน แต่ยังมีเสี่ยวไปด้วย เสี่ยวไปงั้นเหรอที่แปลว่าตัวเล็กสีขาวสินะ ลั่วอู่ไม่เข้าใจ หลี่หยินกล่าว มันคือราชากระต่ายแห่งแดนสาบสูญ ข้าได้ทำพันธสัญญากับมันและเรียกมันว่าเสี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ข้ามีสัตว์วิญญาณสองตัวแล้วเจ้ากะ หลังจากได้ปรับแต่งกระต่ายแห่งแดนสาบสูญแล้วลั่วอู่ก็ไม่มีเวลาจัดการมัน ดังนั้นเขาทิ้งไว้ให้ผู้คนในศาลาไปอยู่จัดการ แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์วิญญาณระดับทองแต่ประสิทธิภาพในการต่อสู้นั้นก็แย่เกินไปลั่วอู่จึงไม่คิดที่จะทำพันธสัญญากับมัน แม้แต่สาวใช้ตัวน้อยของเจ้าก็มีสัตว์วิญญาณตั้งสองตัว เจ้ายังไม่สามารถเอาชนะนางได้เลยด้วยซ้ำ ชูจงฉวนที่อยู่ข้างๆส่งเสียงแย่เบาๆ อย่าสร้างปัญหาหน้า ลั่วอู่พูด ข้าทำอะไรผิด ข้าแค่สนับสนุนสาวใช้ของเจ้าเอง ชูจงฉวนพึมพำความคิดของชูจงฉวนนั้นง่ายมาก มันน่าเบื่อเกินไปที่จะมีแต่ผู้ชายในการเดินทางครั้งนี้ เขาจึงคิดว่าควรพาสาวใช้มาเป็นอาหารตาด้วย ลั่วอูโกรธเคืองฉุงฉวนแต่เขาหันไปพูดกับหลี่หยินต่อ นั่นก็ยังไม่ดีพอเสี่ยวไปใช่ไหม มันเองก็ยังมีพลังไม่พอเช่นกัน แต่ทักษะทะลวงมิติของมันจำเป็นมากในการเดินทางครั้งนี้นะเจ้ากั๊ก หลี่หยินกำหมัดแน่นและพูดด้วยความภาคภูมิใจ เราจะสามารถพาคนจำนวนมากไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ลั่วอูตกตะลึง ทะลวงมิติเป็นทักษะการหลบหนีที่สมบูรณ์แบบ หากเสี่ยวไปอยู่พวกเขาก็สามารถรับประกันการเดินทางครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อะไรนะทะลวงมิติ ชูจงฉวนยืนขึ้นอย่างตื่นเต้น เสี่ยวไปตัวนี้เป็นสัตว์วิญญาณแบบไหนกัน ถึงได้มีทักษะที่ดีเช่นนี้ ทะลวงมิติ ยิ่งใช้พลังทางวิญญาณมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถพาคนเคลื่อนมิติไปด้วยได้มากขึ้น และระยะเองก็จะยิ่งไกลขึ้นเท่านั้น ในทางทฤษฎีทะลวงมิติสามารถพาพวกเขาไปได้ทุกที่ มันเป็นกระต่ายแห่งแดนสาบสูญ ลั่วอูตอบกลับอย่างไม่เต็มใจนัก ชูจงฉวนตกใจ อย่าล้อเล่นหน้ากระต่ายแห่งแดนสาบสูญเนี่ยนะจะมีทักษะทะลวงมิติ ลี่หยินอธิบาย เสี่ยวไปเป็นกระต่ายแห่งแดนสาบสูญที่อยู่ในขั้นของราชากระต่าย ซึ่งได้รับการปรับแต่งเป็นสัตว์วิญญาณระดับทอง มันจึงทรงพลังมากเจ้ากะ ชูจงฉวนมองไปที่ลั่วอูอย่างแปลกประหลาดใจมากขึ้น มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ไงเขาสามารถทำให้กระต่ายแห่งแดนสาบสูญแข็งแกร่งขึ้นได้มากขนาดนี้นี่ลั่วอูยังคงลังเล ชูจงชวนตบโต๊ะมัวลังเลอะไรเล่าเสี่ยวไปที่ว่านี่จำเป็นมากหลี่หยินเองก็ด้วย ลั่วอูส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ตกลงก็ได้ข้าจะให้นางเดินทางไปด้วยหลี่หยินยิ้มในทันที หอคอยวงชาในเมืองแห่งความพินาศ เจ้าของร้านข้าสืบมาว่าชายต่างถิ่นคนนั้นคล้ายกับนายน้อยตระกูลชูในเขตหมิงหนานมากคนงานชายคนหนึ่งของหอคอยวงชารายงาน นิ้วของชิงชูค่อยๆวางลงบนโต๊ะ เสียงเคาะที่น่าเบื่อดังขึ้นราวกับเป็นระฆังอย่างเป็นจังหวะ ตามรายงานของสายสืบศาลาไปอยู่กำลังรับสมัครผู้นำทางที่เคยไปยังส่วนลึกของป่าหวงชา บางทีเขาอาจจะอยากที่จะเข้าไปในนั้น ดวงตาของชิงชูรีลงเล็กน้อย เขาเป็นเจ้าของร้านของหอคอยวงชาในเมืองแห่งความพินาศ และตอนนี้เขากลายตัวตลกที่น่าหัวเราะของพรรคหงชาทั้งหมด เนื่องจากศาลาไปอยู่ที่ควรจะอยู่ในการปราบปรามของเขาค่อยๆพัฒนาขึ้นทีละขั้นไปเรื่อยๆ ช่างเป็นเรื่องน่าตลกเสียดสี ถ้าก่อนหน้านี้หลินตาฆ่าล้างบางทุกคนในศาลาไปอยู่ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาคงไม่มีอะไรให้กังวลนัก อย่างไรก็ตามตอนนี้ชิงซูมีจดหมายลับส่งมาจากพรรคหงชาเฮ้อตอนนี้ข้าจะปล่อยศาลาไปอยู่ให้ทำตามใจชอบไปก่อนก็แล้ว กันข้าควรตั้งสมาธิตรวจสอบปรับสมดุลสมาชิกพรรคของคงฉิน เพื่อให้แน่ใจว่าลู่หยางพิงจะได้รับเลือกเป็นผู้นำอีกครั้ง ชิงชูกำลังยิ้มและรอยยิ้มของเขานั้นดูเย็นชา ผู้นำของพรรคหงชาจะได้รับการเลือกตั้งและหมุนเวียนไปในทุกๆสี่ ปี ชิงชูยิ้มเยาะพวกคนที่มีอำนาจมากก็แบบนี้ละนะดูแลเฉพาะบั้นท้ายของตัวเอง ลินตาเป็นอดีตคนสนิทของเขา แม้ว่านางจะทำพลาดและทำให้พรรคหงชาเสียหน้าจนถูกย้ายไปที่หอราตรีนิรันดร์และทำงานเป็นคนคุ้มกันในซ่องแต่นางก็ยังเป็นคนในสังกัดของเขา ตอนนี้คนของเขาได้ตายลงไปแล้ว และพรรคหงชากลับกลัวคนจากตระกูลชูเพียงคนเดียว พวกเขายุ่งกับการต่อสู้เพื่ออำนาจเกินกว่าจะมาสนใจดูแลสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คนงานชายตรงหน้าก้มหน้าไม่กล้าตอบ ปกติแล้วข้าแก้เรื่องเรื่องต่างๆด้วยตัวเองเท่านั้น ยังไงซะการเป็นเจ้าของร้านตลอดเวลามันก็น่าเบื่อ รอยยิ้มของชิงชูค่อยๆโหดร้ายขึ้น เขาทำหน้าที่เป็นเจ้าของร้านมานานจนลืมไปแล้ว ว่าตัวเขาเคยเป็นนักฆ่าโดยผู้ไร้ซึ่งความปราณี บทที่หนึ่งร้อยหก โล่คริสตัลที่ถูกเสริมพลัง เนื่องจากลั่วอู่กำลังจะเดินทางไปยังส่วนลึกของป่าหงชา ฉะนั้นเขาควรเตรียมตัวให้พร้อมดี มีน้ำพุใสสะอาดอยู่ในมิติไห ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำลั่วอู่จึงเตรียมแค่เก็บอาหารไว้ให้เพียงพอในมิติไห เขายังคงกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปของศาลาไปอยู่ในตอนที่เขาออกเดินทางเพราะลั่วอู่ได้เรียกสัตว์วิญญาณตั๊กแตนจำนวนมากจากมิติใหม่มาไว้ในส่วนที่มีแดดส่องของลานด้านหลังร้าน ตั๊กแตนขู่เซิงนั้นอ่อนโยนและชอบอาบแดดมันไม่ค่อยชอบเคลื่อนไหวมันไม่น่าจะก่อปัญหาใดๆในลานหลังร้านได้ ลั่วอูบอกคนงานร้านทิ้งท้ายไว้ว่าสัตว์วิญญาณต้นไม้เหล่านี้ควรได้รับการดูแลอย่างดีรดน้ำมันทุกวันและอย่าตัดแต่งกิ่งและใบของมันโดยไม่ได้รับอนุญาตจงปล่อยมันไว้เงียบๆในลานอย่าไปรบกวน ขอรับแม้ว่าพวกเขาจะแปลกใจที่จู่ๆก็มีต้นไม้มาจากไหนไม่รู้ห้าต้นในลานบ้านแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม และจดจำสิ่งที่นายน้อยของตนเองพูดไว้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ลั่วอูได้ซื้ออาวุธที่มีความซับซ้อนมากมาหลายชิ้น อาวุธเหล่านี้ถูกนำกลับไปยังมิไถโดยลั่วอูพวกมันได้ถูกปรับแต่งใส่ แก่นวิญญาณลงไปได้สำเร็จทำให้พวกมันกลายเป็นอาวุธวิญญาณพลังของพวกมันก็ได้รับการเสริมแกร่งขึ้นอย่างมาก และสิ่งที่ลั่วอูต้องทำเป็นอย่างสุดท้าย เขาต้องสร้างโล่ที่ดีให้กับตัวเอง ลั่วอูมีโล่คริสตัลอันทรงพลังแต่เขาต้องการจะเข้าไปในส่วนลึกของป่าหวงชาโล่คริสตัลธรรมดาธรรมดานั้น ยังไม่เพียงพอที่จะปกป้องเขาได้ เพราะคราวนี้พวกเขากำลังจะเดินทางไปหาสัตว์วิญญาณระดับทอง ลั่วอูจึงเริ่มพยายามที่จะสังเคราะห์ มันคงยากที่จะได้รับโล่ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ในการปรับแต่งสัตว์วิญญาณจำเป็นจะต้องใช้สัตว์วิญญาณตัวอื่นที่แข็งแกร่งกว่ามากมารวมเข้าด้วยกันจากนั้นก็จะได้รับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งขึ้นตามที่ต้องการ แต่โล่นั้นไม่เหมือนกับสัตว์วิญญาณ เขาต้องการโล่ที่มีการป้องกันที่ดีกว่าโล่คริสตัลเพื่อมารวมเข้ากับโล่คริสตัลงั้นหรือ คำถามคือถ้าเขามีโล่ที่มีการป้องกันที่ดีแล้ว ทำไมเขายังต้องการโล่คริสตัลมันไม่มีทางเลยที่เขาจะทำแบบนั้น ลั่วอูทำได้แค่ใช้วิธีที่โง่ที่สุด ก็คือการสังเคราะห์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการสังเคราะห์มีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะได้รับไอเทมเสริมประสิทธิภาพโล่คริสตัลจึงถูกทิ้งลงในส่วนต่อประสานการสังเคราะห์โดยลั่วอูอย่างต่อเนื่อง ได้รับเศษโล่คริสตัลแต้มเซียนสิบ ได้รับเศษโล่คริสตัลแต้มเซียนสิบ ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครั้งติดต่อกันมีเพียงแค่เศษโล่ธรรมดาเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้น นั่นหมายความว่าลั่วอูได้สูญเสียโล่คริสตัลใสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชิ้น หากเปลี่ยนเป็นหินวิญญาณลั่วอูได้สูญเงินไปแล้วอย่างน้อยกว่า หนึ่งแสน หินวิญญาณ แต่โชคดียังดีที่สิ่งเหล่านี้เขาทำขึ้นเองทั้งหมดมันจึงเพียงแค่ต้องคำนวณในส่วนของต้นทุนและค่าแรง ในที่สุดเมื่อถึงครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เขาก็ประสบความสำเร็จ ได้รับโล่คริสตัลปรับปรุงแล้วแต้มเซียนสี่สิบ โล่คริสตัลตรงหน้าเขานั้นเป็นวงกลมที่ใหญ่กว่าโล่คริสตัลธรรมดาโล่คริสตัลธรรมดาเป็นโล่กลมแต่โล่คริสตัล ที่ได้รับการปรับปรุงนั้นคล้ายกับโล่ของทางหอคอยวงชามากขึ้นและสามารถครอบคลุมทั่วทั้งร่างกายได้เกือบทั้งหมด โล่คริสตัลที่ได้รับการเสริมพลังยังคงใสและมีวัสดุเป็นเหมือนคริสตัลดังเดิมมันค่อนข้างหนัก ในตอนแรกแต่มันเบากว่าโล่ธรรมดามาก ลวดลายลึกลับหลายเส้นปรากฏอยู่กับพื้นผิวของโล่และขอบมุมใต้โล่นั้นดูชัดเจนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการยับยั้ง ลั่วอูรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ถือโล่ มันน่าจะมีประโยชน์มากดูเหมือนว่าจะมีการปรับแต่งเป็นที่เรียบร้อย ลั่วอูลองตรวจดูเล็กน้อยคุณภาพของโล่คริสตัลที่ปรับปรุงแล้ว มันแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก เมื่อเทียบกับโล่คริสตัลธรรมดาแม้ว่าจะถูกสัตว์วิญญาณสีเงินโจมตีเป็นร้อยๆครั้งก็ไม่สะเทือน อย่างไรก็ตามลั่วอูไม่กล้าพอที่จะปล่อยให้สัตว์วิญญาณระดับทองโจมตีเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของโล่ เพราะถ้าหากโล่แตกขึ้นมาการป้องกันของมันจะลดลงอย่างมาก และค่าใช้จ่ายในการสร้างโล่นั้นค่อนข้างแพง หลังจากที่ได้พักผ่อนและเตรียมตัวอย่างเต็มที่ ไม่กี่วันหลังจากนั้นในที่สุดพวกเขาก็ออกเดินทางโดยมีคนรวมกันสิบคนในทีม ผู้นำทางเย่หลิวหูพี่น้องห้าคนจากทีมคมมีดลั่วอู ลีหยินและฉูจงฉวน สำหรับไร้หน้าลั่วอูขอให้เขาอยู่เฝ้าศาลาไปอยู่เพื่อฝึกฝนดูเหมือนว่า ในไม่ช้าเขาน่าจะฝ่าด่านแรกของการพัฒนาวิชาผีเสริมกระดูกได้แล้ว พวกเขามุ่งหน้าเดินทางไปที่ส่วนลึกของป่าหวงชา แม้ว่าเขตหวงชาจะเป็นทะเลทรายที่มีสภาพอากาศอันแห้งแล้ง และร้อนระอุแต่ทุกคนในทีมต่างก็เป็นผู้ใช้พลังวิญญาณ จึงไม่มีปัญหาอะไรกับสภาพอากาศที่รุนแรงเช่นนี้ ตอนนี้พวกเราอยู่ในพื้นที่ริมป่าหวงชา ถ้าเดินเข้าไปในพื้นที่ตอนกลางจริงๆมันอาจจะทรมานจนทนไม่ได้เลยล่ะเย่กล่าว ลั่วอูถามถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ใช่ไหมว่าอุณหภูมิในส่วนลึกของป่าหงชาจะสูงขึ้นไปอีกมาก นั่นคือสิ่งที่พวกเราคิดไว้ในทีแรกเย่ส่ายหัวช้าๆและพูดอธิบายแต่ข้าไม่คาดคิดว่าพวกเราทุกคนในตอนนั้นต่างก็คิดผิด ทุกคนไม่เข้าใจ ลึกเข้าไปในป่าหวงชาสภาพอากาศนั้นผิดปกติมากราวกับว่าเป็นมิติที่แยกออกมาบางครั้งก็ร้อนจัดบางครั้งก็มีพายุบางครั้งก็หนาวเป็นน้ำแข็งและสภาพอากาศอันเลวร้ายนั้นก็ยังสลับกันได้ เจ็ดถึงแปด แบบในหนึ่งวัน ทุกคนต่างตกตะลึง สภาพแวดล้อมดังกล่าวอยู่ในส่วนลึกของป่าหวงชา มีเพียงฉูจงฉวนเท่านั้นที่พยักหน้า เพราะเขาได้เรียนรู้จากนักผจญภัยอาวุโสมาแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้น หลิวหูคือคนที่ประหลาดใจที่สุดครั้งหนึ่งเขาเคยพาทีมคมมีดเดินไปรอบๆส่วนใหญ่ของพื้นที่ลึก และจับปีศาจยาหลงมาได้สองตัว ซึ่งจากระยะทางนั้นมันยังคงไกลจากพื้นที่ส่วนลึกทำให้เขาไม่สามารถได้พบสภาพอากาศอย่างที่ชายชรากล่าว เท่าเย่ดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่หลิวหูคิดในใจแล้วพูดว่า นั่นคือเหตุผลที่ข้าบอกว่ามันเหมือนมิติที่แยกออกมา ทีมงานเข้าไปใกล้บริเวณส่วนลึกของป่าหวงชาอย่างช้าๆระหว่างทางพวกเขาได้พบกับสัตว์วิญญาณมากมายแต่ลั่วอูและพวกเขาทั้งหมดเลือกที่จะอยู่ห่างจากการต่อสู้ที่ไร้ความหมาย ในเวลานี้ต้าหวงดูเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างและเห่าไปในทิศทางของทะเลทราย โฮม โฮม คณะเดินทางหยุดลง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสุนัขมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีที่สุด แต่เมื่อพวกเขามองไปในทิศทางของการเห่าของต้าหวงก็ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากทะเลทรายอันไร้ขอบเขต ลั่วอูนั่งยองๆเพื่อสงบอารมณ์ของต้าหวงและถามว่าต้าหวงเจ้าเป็นอะไรไป ด้วยกระแสพลังวิญญาณที่เชื่อมกันในไม่ช้าลั่วอูก็รู้ความหมายของต้าหวงและขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่ง ชูจงฉวนถามในทันทีมีอะไรงั้นเหรอ ต้าหวงบอกว่ามีคนติดตามเรามาตลอดและเพิ่งแสดงเจตนาที่จะฆ่าเราต้าหวงรู้สึกได้ว่ามันกำลังเข้ามาหาเราและพวกมันไม่ใช่ทีมล่าสัตว์ที่ผ่านทางมาลั่วอูกล่าว หลังจากได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับเงินแล้วต้าหวงไม่เพียงแต่จะเพิ่มสัมผัสในการดมกลิ่นของมันเท่านั้นแต่ยังสัมผัสได้ถึงสิ่งลวงตาและเจตนาฆ่า ทุกคนเริ่มตื่นตัว การฆ่าและปล้นสะดมไม่ใช่เรื่องแปลกในทะเลทรายแห่งนี้ แต่ในด้วยสถานะของพวกเขาแต่ละคน ไม่มีทางที่คนธรรมดากล้าจะเข้ามาปองร้าย มันเป็นการลงทุนที่ได้ไม่คุ้มเสีย ให้ข้าสังเกตการดูลาดเราก่อนแล้วกันผู้เฒ่าเย่เรียกสัตว์วิญญาณของเขาออกมา มันเป็นอินทรีตรวจเมฆาที่ทรงพลังมากด้วยดวงตาอันเฉียบคมและสถานะของสัตว์วิญญาณระดับสีเงิน ที่มีความสามารถในการตรวจจับอันแข็งแกร่งและความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม สัตว์วิญญาณแบบนี้มักถูกกองทัพกักขังแลบให้เป็นหน่วยสอดแนมที่สมบูรณ์แบบที่สุดน่าเสียดาย ที่ไม่มีสัตว์วิญญาณแบบนี้ในเขตหงชา ไปได้ นกอินทรีตรวจเมฆกลายร่างเป็นสายลมบินตรงไปในท้องฟ้าและหายไปในกลุ่มเมฆ ครู่ต่อมานกอินทรีก็บินกลับมา ในตาแห่งวิหก อินทรีตรวจเมฆามีทักษะระดับ บี อันหายากในตาแห่งวิหกซึ่งไม่เพียงทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆในระยะไกลได้อย่างชัดเจน แต่ยังสามารถฉายภาพได้อีกด้วย ทักษะประเภทนี้ไม่ใช่ระดับสูง แต่พบได้น้อยมากในสัตว์วิญญาณ ลั่วอูสนใจทักษะนี้ หากมีโอกาสในอนาคตเขาจะต้องได้อินทรีตรวจเมฆามาครอบครอง ภาพที่คลุมเครือปรากฏต่อหน้าทุกคนราวกับภาพลวงตาแม้ว่ามันจะไม่เป็นภาพในสถานที่จริงซะทีเดียว แต่มันก็สะท้อนถึงภาพเหตุการณ์จริงออกมาได้ดี ในภาพนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังติดตามพวกเขาตลอดเวลา ผู้นำกลุ่มสวมหน้ากากเขาดูนิ่งมากแต่กลับมีบรรยากาศที่น่ากลัวท่าทีสบายๆและการเคลื่อนไหวเล็กๆล้วนเผยให้เห็นประสบการณ์ในการฆาตกรรม เขาเหมือนนักฆ่าผู้เชี่ยวชาญ นั่นมันชิงซูลั่วอูรู้สึกประหลาดใจเขาจำผู้นำกลุ่มคนนั้นได้ เจ้าของร้านของหอคอยวงชาสาเมืองพินาศ เขาได้เห็นอีกฝ่ายจากระยะไกล ลั่วอูไม่คาดคิดมาก่อนว่าเจ้าของร้านแห่งหอคอยหงชาในเมืองพินาศจะมีจิตสังหารเช่นนี้